ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เรามาอยู่กับ map Brookhaven นะครับ ครั้งที่แล้วเรามาแนะนำตัวกันแล้วใช่ไหมครับทุกคน ครั้งที่แล้วที่เรา อยู่เล่น map Tower Defense แล้ววันนี้นะครับเราจะมาสอนกระโดดสูงใน map Brookhaven นะครับ อย่างแรกเลย เอิ่มหารถดับเพลิงคันนี้นะครับ แต่ความจริงเดี๋ยวค่อยเสกก็ได้ครับ เดี๋ยว เราจะวาร์ปไปบ้านหลังไหนก็ได้นะครับ หรือจะขับรถไปก็ได้นะครับทุกคน เราเอิ่มหาบ้านหลังที่ยังไม่มีคนแล้วก็ลบรถทิ้งนะครับ แล้วก็เสกรถดับเพลิง ให้เอาหน้าเข้านะครับนะหน้าเข้าไปในบ้านอย่างนี้เลย จากนั้น แล้วก็เอิ่มใช้อันนี้ได้นะครับ หรือใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ใช้นะครับ เพราะว่ามันจะเร็วขึ้นเฉยๆ เพราะว่าตอนกระโดดสูงมันจะต้องมันจะช้าแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ใครไม่มี ก็ใช้พวกอันอื่นไปแทนก่อนหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็หาไอ้นี่มานะครับ หาลูกบาสลูกบาสครับ นี่ครับ แล้วก็ถือลูกบาสไว้ แล้วจากนั้นก็เลือกบ้านหลังไหนก็ได้ครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะได้แบบนี้เลย นะครับทุกคนเนี่ย ก็จะกระโดดติดหลังคาได้ด้วย แบบนี้นะครับทุกคน นะครับทุกคน ครั้งนี้นะครับเราจะใครอยากดูเกี่ยวกับแมปความลับเกี่ยวกับแมป Brookhaven อะไรหรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอแบบว่าสักหมื่นไลค์ได้ไหมครับ ถ้าทำได้ก็กดให้หน่อยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่ถ้าทุกคนนะ เอิ่มเอิ่มเอาลูกบาสออก ถ้าเกิดคุณเอาลูกบาสออก มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณใส่ลูกบาสมันก็จะวาร์ปนะครับทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน